สวัสดีค่ะ มาทานก๋วยเตี๋ยวปีกไก่กันนะคะ แล้วก็มีตับค่ะ ตอนทำไม่ได้ลงคลิปนะคะ วันนี้ก็ทำเสร็จแล้วก็มาให้ชมแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีตับไก่นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำก๋วยเตี๋ยวนะคะ ตอนทำไม่ได้ลงคลิปนะคะทำเสร็จแล้วก็เอามาให้ชมแบบนี้นะคะ ตับไก่ค่ะ แล้วก็ปีกไก่นะคะก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กน้ำใสค่ะ แล้วก็ทำน้ำซุปด้วยแครอทกับหอมใหญ่นะคะ ตับไก่ค่ะ แล้วก็ปีกไก่นะคะ วันนี้ทำง่ายๆสไตล์เรานะคะก๋วยเตี๋ยวน้ำใสค่ะ ปีกไก่ตับนะคะ นี่ค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ร้อนๆค่ะ ข้างนอกเป็นอย่างนี้นะคะ เราเลยต้องทำก๋วยเตี๋ยวสดร้อนๆนะคะทานด้วยกันนะคะ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ สูตรของเราก็คือสูตรของเรานะคะทำทานเอง ชอบแบบไหนใส่แบบนั้นนะคะ ไม่ชอบไม่ต้องใส่ถั่วงอกเราซื้อมานะคะ วันนี้เรามีถั่วงอกแล้วก็มีผักเขาเรียกอะไรนะจำไม่ได้แล้ว ผักจีนนะคะ ลวกอยู่ข้างล่างนะคะ ผักฮ่องเต้เขาเรียกผักฮ่องเต้นะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใสง่ายๆสไตล์เรานะคะ สไตล์เราแบบนี้ค่ะ ตอนทำเราไม่ได้ทำคลิปนะคะ ไม่ได้ทำคลิปค่ะนี่ค่ะ ก็ปีกไก่นะคะ แล้วก็ตามด้วยตับไก่ค่ะ ตับไก่นะคะ ต้มซุปด้วยแครอทนะคะ แล้วก็ต้มซุปด้วยหอมใหญ่นะคะ ตอนนี้เราก็ปรุงเรียบร้อยนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากมาย มีถั่วงอกนะคะ แล้วก็ผักฮ่องเต้ค่ะ แบบนี้นะคะ เราคลุกเคล้าแล้วเราก็จะมาชิมกันเนาะ ชอบหวานใส่หวานนะคะ ชอบเค็มใส่เค็มค่ะ ไม่มีสูตรตายตัวอยู่ที่เราชอบค่ะทำทานเองนะคะ ชอบแบบไหนก็ปรุงแบบนั้นนะคะ นี่ค่ะ ชอบแบบไหนปรุงแบบนั้นนะคะ ก็ตามใจฉันนะคะ เพราะว่าเราทำทานเองเนาะ ก็สดร้อนๆอากาศเย็นๆข้างนอกหิมะตกอีกแล้วค่ะ ตกอีกแล้วค่ะ ลบทุกวันเลยนะคะ พี่น้องวันนี้วันหยุดก็อยู่แต่ในครัวนะคะ นี่ค่ะ มานะคะ มาทานด้วยกันนะคะ พี่น้องมาทานด้วยกัน รับรองความอร่อยค่ะ เส้นเล็กเส้นเล็กนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กค่ะ ปีกไก่กับตับไก่นะคะ นี่ค่ะ ปีกไก่ตับไก่แบบนี้อร่อยแน่นอนนะคะ พี่น้องมาเด้อมาทานร้อนๆด้วยกันค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะลองชิม พอดีขาตั้งโทรศัพท์ไม่ได้อยู่ด้วยนะคะ พี่น้อง เปรี้ยวหวานมันเค็มอร่อยค่ะ มานะคะ นี่ค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ อร่อยค่ะ เผ็ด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 นะคะ เผ็ดเผ็ดมากค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย เผ็ด ซดไปซืดไปนะคะ พอดีจามพริกเมื่อกี้นะคะ มันก็เลยซืดๆซัดๆค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาติดตามรับชมเป็นกำลังใจกันนะคะ ปีกไก่ตับไก่นะคะ ปีกไก่ตับไก่ ตับไก่ก็ช่วยบำรุงเลือดนะคะ สำหรับคนที่เลือดน้อยเนาะ เลือดน้อยทานตับไก่นะคะ ถ้าคนเป็นเกาต์ก็อย่าทานนะคะ แต่ที่ต่างชาติเขาไม่มีการบอกว่าไม่ให้ทานอะไรนะคะ ทานได้ทุกอย่างค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ